เช้านี้ที่อุทุมพร วันเวลาหมุนเปลี่ยนเวียนไป สุขสดใส ไม่เคยเลือนหาย วันเวลาหมุน เปลี่ยนโมงยาม ต่างทับถ
ขบวน 23ผ่านใต้กำแพงไฟเครื่องหมายท้ายดีครับ
มแต่ความ ในเวลาเหงา เกี่ยวกระมน เอาความฝันของฉันต่อเธอ บางเวลาได้มาช่วยเสือ สร้างเป็นความสดใส ไม่มากมาย มีแค่นี้ มีความหวัง ทางสังคม มีความช้ำ เป็นกำลังใจ ฝันนั้นล่องลอยบนห้อยแสงลิบลี ฝัน นั้นยังระวังหัวระวังหัว สิ่งสดใส ในคืนเดือนดำ รอตะวันลวงราง จะ รัก ไม่รบกวน ยามคุณเล่าลันจวน
ชุมพรออก20
ฟ้าเริ่มสว่างแล้ว เสียแจ้วเสียงไก่ขัน เมื่อคืนฉันนอนฝัน ในฝันนั้น
เนียม23 20ตามครับ20ตามเวลาบ้านเนี่ยรับทราบครับ
เนียมแล้วก็ศรีสะเกษเลยนะจ๊ะ 300เลยเมื่อ12 นั้นมีเธอแม้ว่าเธอเคยจะได้กล่าว คำรักไว้ ฉันเองจะเลิกเพียงไกล
ดีครับดี
นั่นดี ยามเช้ามาแก้วมา จับต้องกายาหากินยำใจ กระท่อมน้อยเริ่มมีแสงใต้ เริ่มวันใหม่ เสียงไก่ขานละงมไกลไกล กล่อมทุกพงไพร ชีวิตตั้งแต่ ที่ว่า คน เคยมีใจอยู่ อันดี
เข้าวัดเข้าวัด
เป็นไม่มีเยื่อใยต่อกัน มีชีวิตใหม่ ไม่ต้อง ที่เธอมา อยากเจอกับสายตายังช้ากันอยู่ คนที่รัก รักไกลมันเจ็บไม่นาน คนไม่รัก ใกล้กันช้ำใจยิ่งกว่า ทางของคน ไม่มีเลือกเท่าไร เจ็บสักเท่าไร ก็ต้องรับมา
คิวนี้ผ่านครับผ่าน
กันดี เรือ เดี๋ยวผ่านตลอดดี ชื่อ กินไก่ไปไก่ย่างไปตองชาติเปล่า เครื่องกันเครื่องกัน เสือในวันขโมยควายไป บ้านเนียม เอ้ ยกันดี กินอะไรดีกินอะไรดี
นั่นน่ะ
เช้านี้
เบื่อชิบหายเลยกับข้าว
คิดยังคิดหรือยังคิดหรือยัง
คิดไม่ออกเลย
คิดไม่ออกเลยเว้ยชวนไอ้นุกไปกินอะไรดีวะ ต้มเส้น
ศรีสะเกษ ต้มเส้นร้านนั้นที่มาซื้อวันนั้นอร่อยดี
แล้วไหน
วันที่มา139ไง
แล้วไหนเอา
ไม่รู้ว่าพี่ไปซื้อร้านไหนอ่ะหนุ่มฝากเขาไปซื้อฝากให้หนุ่มซื้อวันนั้น
ตลาดหรือเปล่าในตลาดหรือเปล่า
เออมันซื้อร้านไหนวะ
โอเคผ่านไป29ครับ
เชื่อไอ้ว่าต้องลุยควายไป กันดี
โอเคเดี๋ยวไว้บ้างขอ23ผ่านไป29ตามไปรับเข้ามาใช้ขบวนนี้ครับ
สะเกตถึงเมืองอุบลศรีสะเกษนะครับเตรียม แอร์เย็นเลยลงไปพอดีแหละ
ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย น้องเอ๋ยพี่เอ๋ยจะรู้หรือ แต่วันนั้นจนถึงบัดนี้หัวใจของพี่เรียกหาเจ้า ได้ยินคำช้า ค่ำคืน เก็บเอาภาพที่เธอให้ไว้ มาดู ดวงใจหัวใจสะอื้น มาเจอไอ้หนุ่มอยู่ข้างหลังมายืนมองหน้าควันยืน ที่เป็นคนอื่นยืนร้องไห้ โอ้ มากุลุง เที่ยวหางานทำ ตากแดดหน้าน้ำพี่ทนทำเมื่อไป งานรับจ้างทุกแห่งหน เป็นเพราะความจนอยากจะเห็นใจ จะเก็บเงินไป แต่งกับน้อง รอพี่ก่อนขอวอนน้อง อย่าให้พี่มองคนน้องนะ พี่ละรักเนื้อนวลอย่างสุดเสื่องคิดถึงพี่บางลึกๆบ่าวเออ ให้พี่เสนอ คิดถึง อย่าง โอ้ มากรุงเทพ เดี๋ยวหา
เลย23มาแล้วครับ
อย่าบอกมันอย่าไปบอกมันอย่าไปบอกมันอย่าไปบอกมัน
เสียงหวาดเสียวตอนเช้า
อย่าบอกมัน
ประกันโรงพยาบาลประกันโรงแรมปิดกันแล้วสถานีรับทราบครับ
เมื่อคุณไม่มีสัมพันธไมตรีที่ดี ศรีสะเกษ
เดือน50
เฮ้ยมี เดือน50ด้วย แม่มี ตัว
ดีกันแล้ว
ว้าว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  เงินส่วน50ศรีสะเกษจอดด้วย เพราะอะไร
เอาน้ำแช่ตรงนี้
ออก50ดี เช็คเวลาที่มีเวลาเหลือเท่าไหร่
โอ้ยเยอะแยะก่อนเวลาด้วยซ้ำมาเนี่ย ถึง34เองอีก5 นาที
5 นาที
จอด5 นาที
วายไม่ทัน
ออก39เอาหัวล้ำไปนู่นเลยพี่ซื้อ
แกล้งเลยใช่ไหม โดนด่าดิ
เอาหัวไปเครื่องกั้นนู่นเลย รถมันยาว
รถมันยาวรถมันยาว ระวังหัวระวังหัวไอ้หนอ เดี๋ยวเมียจะมีผัวใหม่เขา เป็นไรขึ้นมา ผู้โดยสารโปรดทราบ โอ้โหนั่งกับพื้นเลยไหมคะ
เอ๊ะ139เพิ่งไปของยังไม่ได้กด
เออ
น้องแวง
เฮ้ย ห้ามล้อ
ห้ามล้อจับด้วย
ไม่เออจับด้วยมันหลุดมันหลุดมันหลุดไอ้นุกตื่นแต่ไม่นุกด่าวะเอ้ยทำไมหลุดวะ